วิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อคงพัฒนากาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ นางกันต์สินี เจริญรัมย์ ครูกศน.ตำบล สกร.อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ความเป็นมาของการจัดทำวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice สกร.อำเภอนาคู ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มวัยสูงอายุ จึงได้จัดทำโครงการการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุขึ้น การปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุด้วยกัน การให้ความรู้เรื่องดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต ส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ท่านอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีคุณค่าและมีความสุขต่อไป ขั้นตอนกระบวนการ 1. ประชุมครูเพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมและเตรียมอุปกรณ์ยางยืด 2. ลงพื้นที่ประสานสถานที่และกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ 3. จัดกิจกรรมโดยให้ผู้สูงอายุร้อยยางยืดโดยใช้ยาง 4 เส้นจำนวน 50 แถว การนำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุสามารถทำอุปกรณ์การออกกำลังกายด้วยยางยืดและออกกำลังกายด้วยยางยืดได้อย่างมีความสุขและสนุกในการทำกิจกรรม ประโยชน์ผลที่ได้รับจากการนำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ไปใช้ 1. ช่วยเสริมสร้างฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเอ็นข้อต่อ 2. กระตุ้นกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดี 3. ช่วยกระตุ้นพัฒนามวลกระดูก ป้องกันปัญหากระดูกบาง กระดูกพรุน ความคาดหวังกับการนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ไปใช้ในอนาคต ทำให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมสุขภาพ สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ โดยอาศัยแรงต้านจากยางยืด ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุได้ดีขึ้น ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ